ไหนๆเราก็มาเขตแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาตรงนี้ด้วย เขตเนาะ เดี๋ยวเราขอกลับกล้องให้ดู ค่ะ ก็ มันจะมีตัวนี่ภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ เพื่อนๆต้อง มาดูตรงนี้กันด้วยนะคะ ภาษีที่ นี่เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้าใครไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ หรือว่าไม่ได้มีชื่อ ครอบครอง หรือว่าอยู่ หรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ ให้มาเสียภาษีกันด้วยนะ ก็ตามเรทแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เรทนี้เลย นะ อัตราเพดานอยู่ที่ 0.15% นะคะ ก็ถ้า บ้านหลังหลักที่เราอยู่นั้น เกิน 50 ล้านนะคะ ก็จะต้องเสียอยู่ประมาณขั้นต่ำ 20,000 นะ แล้วก็ ขั้นตอนการจัดเก็บภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็ตามนี้เลย ต้องมาชำระนะคะ ปี 2220 นะคะ หรือ 2563 ภายในเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าไม่ชำระภาษีจะคิดเงินเพิ่มร้อยละ 1 ต่อเดือนนะคะ ชำระหลังเดือนสิงหาคมนะคะ ก่อนมีหนังสือแจ้งเตือนนะคะ จะต้องเสียร้อยละ 10 ชำระภายในกำหนดนะคะ ของหนังสือแจ้งเตือนจะเสียร้อยละ 20% ก็คือถ้ามีหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วเนี่ย จะโดนเสีย ดอกเบี้ยเพิ่มร้อยละ 20 เสียเงินเพิ่ม เขาเขียนว่าเงินเพิ่มเนาะ เดี๋ยวก็มาดูกัน ครบกำหนด 15 วันไม่มาชำระนะคะ เสียเบี้ยปรับร้อยละ 40 นะ แล้วก็ถ้าไปถึงขั้นตอนที่ 7 จะโดนยึดอายัดเมื่อพ้นกำหนด 90 วันนับตั้งแต่ได้รับหนังสือแจ้งเตือนนะ โดนยึดนะคะ <laughs> มาเขตแล้วถ้าจะมาเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ เรามาที่ฝ่ายนี้เลย ฝ่ายรายได้ นะ ฝ่ายรายได้ นะคะ มา เมื่อกี้เราก็เข้าไปติดต่อฝ่ายรายได้มาแล้วนะคะ ก็ จะได้เอกสารมา เดี๋ยว นี่ ก็ ของเรา ที่คอนโดนะคะ อยู่ย่านบางนานะคะ ก็เข้าไปขอพี่เขาได้เลยว่า เราอยู่ห้องไหน อาคารไหน ตึกไหน ชั้นไหนนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะปริ้นเอกสารมาให้ แล้วเราก็ไปติดต่อทางฝ่ายทะเบียนต่อเลย เพื่อชำระภาษีนะคะ ปีนี้ก็ special มาก เพราะเป็นปีแรกเนอะ แล้วก็น่าจะเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ เขายืดให้เวลาถึงสิงหาคมนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วย 90% เนี่ย อย่างบางหลังที่ต้องเสีย 500 ก็คืออย่างชื่อพี่สาวอย่างเงี้ยนะคะ มีครอบครองอยู่ประมาณ 3 ห้อง แล้วก็ไม่ได้ย้ายเข้า เสียประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ ก็ ลด 50% ก็จะเหลือ 50 กว่าบาท อะไรแบบนี้ 300 กว่าบาทของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหลือแบบ 30 กว่าบาทเลย แบบคือถูกมากนะ ยังไงก็รีบมาเสียภาษีกันนะคะ ภาษีอาคารที่ดินตามข้างหลังนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชำระตรงนู้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จบแค่นี้ ในเรื่องของภาษีที่ดินนะ มาชำระกันด้วยนะ ปีนี้ special ลดเยอะ 90% 5 สิงหาแล้ว ก็ คือมันยังใหม่ๆเนอะ แล้วข่าวก็ไม่ได้ออกเยอะ มันแบบโควิดนั่นนี่นู่น ก็คือ ยังไม่ค่อยมีใครมาจ่ายเลยนะคะ ก็ตอนนี้ยังคนน้อยอยู่ ยังไงก็รีบมาจ่ายกันนะ โอเคค่ะ
ค่ะสรุปสั้นๆนะคะตามตารางนี้เลยนะคะ ให้ชำระภายในสิงหาคมนะคะ หากไม่ชำระภายในเดือนสิงหาจะมีหนังสือแจ้งเตือนนะคะ ในเดือนกันยาไม่น้อยกว่า 15 วัน หากครบกำหนดแล้วยังไม่มาชำระภาษีจะเสียเบี้ย ปรับร้อยละ 40 นะคะ ข้อ 7 สำคัญมากนะคะ เขาจะยึดอายัดเมื่อพ้นกำหนด 90 วันนะตั้งแต่วันได้รับหนังสือแจ้งเตือนนะคะ เขาจะส่งเรื่องไปยังสำนักงานเขตที่ดินภายใน เดือนตุลาคมค่ะ หากเราไม่ชำระภายในเดือนสิงหาคมนะคะ เราจะโดนเงินเพิ่มร้อยละ 1 ต่อเดือนนะคะ ชำระหลังเดือนสิงหาคมก่อนได้รับหนังสือแจ้งเตือนนะคะ จะต้องเสียร้อยละ 10 นะคะ ชำระภายในกำหนดของหนังสือแจ้งเตือนจะเสียดอกเบี้ยร้อยละ 20 ค่ะ ก็รีบชำระกันก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยตามที่เขาแจ้งไว้ตามนี้ค่ะ ผู้ที่รู้ว่าตัวเองครอบครองที่ดินเกินกว่า 1 ที่นะคะ หรือว่า มีมูลค่ามากเกินนะคะ ก็จะต้องเสียภาษีนะคะ ให้ศึกษากันไว้ดีๆนะคะ อันนี้สำหรับภาษีที่ดินนะคะ เกษตรกรรม อัตราตาม ตารางนี้เลยนะคะ หากดูไม่ทันกดหยุดจอดูได้นะคะ บ้านพักอาศัยจะเสียอัตราเพดานอยู่ที่ 0.3% นะคะ บ้านหลังหลักยกเว้นที่ 50 ล้านนะคะ ก็คือถ้าคุณมีบ้านให้โอนชื่อคุณเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ ถ้ามูลค่าไม่เกิน 50 ล้านก็จะได้รับการยกเว้นภาษี แต่ถ้าไม่มีคนอยู่เลยอะไรเลย ก็จะต้องเสียภาษีตามอัตราที่เขากำหนดไว้นะคะ อื่นๆ หรือว่าด้านพาณิชยกรรมนะคะ ก็จะเสียอัตราภาษีตามตารางนี้เลยค่ะ ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันค่ะ
ติดตามที่ช่อง YouTube ได้โดย search Nuchchu .R หรือ Nuchchu Rangsaritwong นะคะ แล้วกดคำว่าติดตาม กดกระดิ่งช่องบนสุดจะออกมาในรูปแบบติดตามและกระดิ่งสั่นได้ค่ะ Facebook Fanpage คิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ กดถูกใจกำลังติดตามเห็นโพสต์ก่อนค่ะ Facebook ส่วนตัว search Nuchchu Rangsaritwong กดแบบเดียวกันเลยนะคะ TikTok และ Instagram search Nuchchu .R แล้วเจอกันค่ะ